ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านคะในโลกใบนี้จะประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตปะปนกันอยู่มากมายเหลือเกินจะสังเกตเห็นว่าเริ่มตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีขาสองขาสี่ขารวมมาถึงมนุษย์ของเราด้วยแต่มนุษย์ของเรานั้นจะเป็นสัตว์ที่ประเสริฐถือว่าเป็นสัตว์ที่มีคลื่นหยักสมองมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆเพราะฉะนั้นมนุษย์จึงมีความฉลาดเฉลียวมากกว่าสัตว์หลายประเภทและสามารถที่จะค้นคว้าศึกษาสร้างสรรค์เรื่องของงานในทางเชิงบวกและเชิงลบได้จะเห็นได้ว่าแต่ละวันนั้นมีทั้งข่าวสารทั้งดีและไม่ดีแล้วส่วนใหญ่ปัจจุบันจะสังเกตเห็นว่ามีข่าวสารที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีจะมากกว่าท่านผู้ชมคะวันนี้แอดมินเข้าไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือที่อ่านยากทำความเข้าใจยากแต่ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสเข้าไปศึกษาจะรู้สึกกลัวในเรื่องของบาปบุญคุณโทษมากมายเลยทีเดียวรูปภาพที่เขาได้สื่อไว้เป็นรูปภาพที่ทำให้คนเรานั้นไม่อยากจะเข้าไปแตะต้องในเรื่องของบาปกรรมแม้แต่สักนิดเดียวนะคะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ยากต่อการทำความเข้าใจเพราะมีภาษาบาลีและภาษาที่อ่านยากสะกดยากพอสมควรแต่ว่าวันนี้แอดมินจะพยายามสื่อสารให้กับท่านผู้ชมที่กำลังสนใจในแนวของพระพุทธศาสนาได้รับฟังกันมหานรก จะสังเกตเห็นว่ามีถึง8ขุมด้วยกันเขาบอกว่ามหานรกขุมที่1ได้แก่สันชีวมหานรกหมายถึงมหานรกที่ไม่มีวันตายนรกขุมนี้เป็นนรกขุมแรกที่อยู่ใต้เขาตรีกูฏนะคะมีขนาดเล็กที่สุดในบรรดามหานรกทั้งปวงสัตว์นรกในขุมนี้แม้ถูกลงโทษจนตายจะฟื้นมีชีวิตรับโทษใหม่อีกเป็นอยู่ดังนี้โดยตลอดผู้ลงโทษคือนายนิรยาบาลมีมือถืออาวุธมีแสงไล่ฆ่าฟันสัตว์นรกทั้งหลายให้ตายตายแล้วก็กลับขึ้นมาฟื้นมาใหม่เขาเรียกว่าสันชีวะแปลว่าชีวิตที่เป็นขึ้นมาใหม่ผู้ที่จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกขุมนี้ก็ส่วนใหญ่ได้แก่พวกที่ชอบทำกรรมปาณาติบาตหรือฆ่ามนุษย์ด้วยกันรวมทั้งฆ่าตัวตายด้วยเป็นส่วนมากผู้ที่เมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์มีอำนาจมากใช้อำนาจเบียดเบียนบุคคลที่ต่ำต้อยกว่าที่ปล้นทำลายบ้านเมืองตลอดจนฆ่าคนเอาทรัพย์ชีวิตในสันทิวมหานรกนั้นนรกขุมนี้จะเป็นนรกที่เมื่อใครตกลงไปแล้วจะได้รับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียวเช่นนายนิรบาลจะจับมัดแล้วบังคับให้นอนลงเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนด้วยไฟนรกถูกฟันด้วยดาบนรกอันคมกล้าจนร่างกายขาดเป็นท่อนๆถูกถากถูกเฉือนเนื้อจนหมดร่างกายเหลือแต่เพียงโครงกระดูก เมื่อสิ้นใจตายลมกรรมจะพัดมาต้องกายให้กลับฟื้นขึ้นมาอีกแล้วรับทุกข์ทรมานจากนายนิรบาลเช่นเดิม โดยมีอายุขัยของสัญชีวมหานรกเท่ากับ 500 ปีนรกจะเท่ากับ 1,620,000 ล้านปีในเมืองมนุษย์ การสุตตมหานรกหมายถึงมหานรกด้ายดำ นรกขุมนี้จะเป็นนรกขุมที่สอง อยู่ถัดลงมาจากขุมสัญชีวมหานรก มีขนาดใหญ่กว่าสัญชีวมหานรก สัตว์นรกในขุมนี้จะถูกตีหรือขึงด้วยด้ายเส้นดำ เครื่องประหารต่างๆ เหล่านั้นจะมีขวานจอบมีดเลื่อยเป็นต้น การะแปลว่าดำ สุตตะแปลว่าเชือก สัตว์นรกที่เกิดอยู่ในมหานรกขุมที่สองนี้ มาจากพวกที่ชอบลักขโมยลักทรัพย์ ฉ้อโกงเป็นส่วนมาก ชีวิตในการสุตตมหานรกนั้น สัตว์ในการสุตตมหานรก จะถูกนายนิรยบาลจับมัดให้นอนเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงด้วยไฟนรก แล้วเอาด้ายดำซึ่งทำด้วยเหล็กนรกใหญ่โตเท่ากับต้นตาลมาตีบนร่างของสัตว์นรกซึ่งเป็นร่างกายที่ใหญ่โตมาก จนทำให้เป็นรอยเส้น แล้วทำการเลื่อยด้วยเลื่อยนรกอันลุกแดงด้วยแสงไฟค่อยๆ เลื่อยลงไปลงไปจนกายขาดเป็นท่อนๆ ร่างกายสัตว์นรกจะดิ้นรนกระวนกระวาย บางทีถึงกับทะลึ่งลุกดิ้นพลาดพลาด นายนิรยบาลจะบังคับจับมัดให้แน่นเข้าไปอีก แล้วเลื่อยตัดร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้น จนกว่าจะถึงอายุขัยตายไปจากนรกขุมนี้ วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมนี้ เมื่อเทียบกับเวลาในโลกมนุษย์แล้วจะเท่ากับ 36 ล้านปีของมนุษย์ มหานรกขุมที่สามได้แก่สังฆาตมหานรก สังฆาตมหานรกหมายถึงมหานรกที่ถูกภูเขาบดขยี้ร่างกาย นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่สามอยู่ถัดมาจากการสุตตมหานรก มีขนาดใหญ่กว่าการสุตตมหานรก มีภูเขาเหล็กสูงใหญ่ลุกโพลงด้วยไฟ วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมที่สามนี้เมื่อเทียบกับเวลาในโลกมนุษย์จะเท่ากับ 144 ล้านปีของโลกมนุษย์ มหานรกขุมที่สี่ได้แก่ โรรุวะมหานรก หมายถึงนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องคร่ำครวญอย่างน่าเวทนา นรกขุมนี้จะเป็นนรกที่สัตว์นรกได้รับทุกขเวทนาในดอกบัวเหล็ก โดยวิธีแปลกประหลาดคือต้องนอนคว่ำหน้าอยู่กลางดอกบัวอันโตใหญ่ ศีรษะมิดเข้าไปในดอกบัวแค่คาง ปลายเท้าจะมิดเข้าไปในดอกบัวเหล็กแค่ข้อเท้า มือทั้งสองข้างจะกางจมมิดเข้าไปในดอกบัวเหล็ก นอนคว่ำหน้าอยู่ด้วยอาการพิลึกพิกล เปลวไฟจะปรากฏขึ้นเผาไหม้ดอกบัวเหล็กพร้อมกับสัตว์นรกเหล่านั้นร้องครวญครางอย่างน่าเวทนายิ่ง ในนรกขุมนี้สำหรับพวกที่ชอบพูดโกหก พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ มีวจีกรรมชั่วหยาบเป็นอย่างมาก วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมนี้เมื่อเทียบกับเวลาในโลกมนุษย์จะเท่ากับ 576 ล้านปีของโลกมนุษย์ ต่อไปนรกขุมที่ 5 ก็คือมหาโรรุวะมหานรก มหาโรรุวะมหานรกหมายถึงนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องระงมคร่ำครวญมากมาย นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่ 5 อยู่ถัดมาจากนรกขุมที่ 4 นรกขุมที่ 5 นี้จะเป็นนรกที่มีดอกบัวเหล็ก ซึ่งมีครีมคมเป็นกรดไม่หนำซ้ำยังร้อนแรงแดงฉานไปด้วยไฟนรกซึ่งลุกโพลงอยู่ในดอกบัวเป็นเนืองนิดเผาไหม้สัตว์นรกที่อยู่ในดอกบัวนั้น นรกขุมนี้มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าชานโรรุวะมหานรก นรกที่เต็มไปด้วยเสียงครวญครางเพราะเปลวไฟถูกนายนิรยาบาลถือกระบองเหล็กอันมีไฟลุกโชนตีกระหน่ำบนศีรษะซ้ำแล้วซ้ำอีกจนแตกยับถึงขนาดแล้วยังไม่ตายด้วยอำนาจของกรรม ทำให้ได้รับทุกขเวทนายิ่งนักจนกว่าจะหมดอายุขัยไปจากนรกขุมนี้เป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบดื่มสุราสูบบุหรี่เสพสิ่งมึนเมาและยาเสพติดต่างๆนะคะ นรกขุมที่ 6 ได้แก่ตาปนะมหานรก ตาปนะมหานรกหมายถึงมหานรกที่ทำสัตว์ให้เร่าร้อน นรกขุมนี้มีขนาดใหญ่กว่านรกขุมที่ 5 ชีวิตในตาปนะมหานรกนั้นสัตว์ทั้งหลายที่ตกไปอยู่ในนรกขุมนี้จะถูกนายนิรยาบาลไล่ให้ขึ้นไปบนปลายเหลาเหล็ก ซึ่งโตเท่ากับต้นตาลแดงฉานด้วยเปลวไฟเสียบสัตว์นรกบนปลายเหลานั้น ไฟไหม้สัตว์นรกนั้นเป็นนิจนิรันดร์เนื้อหนังของสัตว์นรกเกิดถูกลุกพองไปด้วยอำนาจไฟนรก พอสุกแล้วจะมีสุนัขนรกรูปแปลกประหลาดมีขนาดเท่าช้างร้องเสียงดังกึกก้องด้วยความหิวกระหายวิ่งเข้ามาหาสัตว์นรกพวกนั้นกระชากลากสัตว์นรกออกมาจากเหล็กเหลาเคี้ยวกินจนเหลือแต่กระดูกแล้วต้องกลับไปใช้ชีวิตใหม่เป็นอย่างนี้จนกว่าจะหมดอายุขัยของตาปนะมหานรก วันหนึ่งคืนหนึ่งในมหานรกขุมนี้เมื่อเทียบกับเวลาในโลกมนุษย์จะเท่ากับ 9,216 ล้านปีของโลกมนุษย์ มหานรกขุมที่ 7 ได้แก่มหาตาปนะมหานรก นรกขุมนี้เต็มไปด้วยความเร่าร้อนอย่างมากมาย นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่ 7 อยู่ถัดจากขุมที่ 6 ลงมาอยู่ที่ลึกกว้างมีกำแพงเหล็กถูกเป็นไฟล้อมรอบภายในกำแพงกว้างใหญ่ไพศาลมีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆตามพื้นข้างๆภูเขานั้นจะมีขวากหนามแหลมคมปักเรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดงซึ่งร้อนแรงด้วยไฟมากมายพอนายนิรยาบาลไล่ทิ่มแทงทุบตีสัตว์นรกจะพากันตกใจวิ่งหนีขึ้นไปบนเขานรกแล้วในไม่ช้าจะมีลมกดอันร้อนแรงพัดมาด้วยกำลังแห่งลมนรกให้สัตว์นรกพัดตกลงมาจากเขาบางตนตกลงมาถูกบดขยี้กายข้างซ้ายทะลุข้างขวาเป็นอย่างนี้ตลอดจนหมดอายุขัยสำหรับนรกขุมนี้จะเป็นสถานที่สำหรับพวกที่ชอบเที่ยวกลางคืนมัวเมาในอบายมุขเป็นนักเลงอบายมุขเป็นส่วนมากโดยมีอายุขัยของมหาตาปนะมหานรกมีอายุประมาณครึ่งอันตรกัป ต่อไปมหานรกขุมที่ 8 ได้แก่ อเวจีมหานรก อเวจีมหานรกนั้นหมายถึง มหานรกที่ปราศจากคลื่น คือความเบาบางแห่งความทุกข์ ระหว่างแห่งเปลวไฟและทุกข์ไม่มีว่างเว้นเลย เป็นมหานรกขุมสุดท้ายที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีโทษแห่งการกระทำหนักที่สุด มีอายุขัยนานที่สุด ภายในจะมีเปลวไฟร้อนระอุไหม้นรกอยู่ตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีว่างเว้นเลย สัตว์ที่ต้องไปอุบัติในอเวจีมหานรกนี้ จะมีมากกว่าขุมอื่นๆ แออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันอยู่ ทั้งการเสวยทุกข์โทษในมหานรกขุมนี้จะแตกต่างกันออกไปหลายอิริยาบถหลายท่าหลายทาง เคยทำบาปไว้อย่างไรจะได้แบบนั้น จะสังเกตเห็นว่าการกระทำของมนุษย์นั้นมีการกระทำมากมายหลายประการ ถึงแม้ว่าจะเป็นการกระทำครั้งเดียวก็ตาม ก็ถือว่าเป็นบาปเป็นกรรมทั้งสิ้น ซึ่งจะต้องตกไปอยู่ในนรกต่างๆ นานานะคะท่านผู้ชมคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย เพราะคลิปวิดีโอนี้ไว้สำหรับการฟังเพื่อสอนใจกลับมาหาเรื่องที่ดีๆ สร้างสรรค์ให้กับโลกมนุษย์ของเรา ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ฟังในคลิปวิดีโอนี้จงเป็นผู้ที่หมั่นสร้างสมแต่ความดี มีความสุขความเจริญทั้งร่างกายและจิตใจ ขอกราบขอบพระคุณในทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอนะคะ สวัสดีค่ะ